ค่ะเข้าไปทั้ง ร่างขนลุกแล้วก็ มันเกิดปิติอะค่ะแล้วก็
ดีงาม
วันนี้ก็เดินได้ดีนะคะ แข้งขาหัวเข่าอะค่ะ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะคะ
อ่าดีงามค่ะ
แต่วัดน้ำตาลยังเหลือ127ค่ะ
น้ำตาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ของ
จากเท่าไหร่คะก่อนที่จะเข้ามาเท่าไหร่คะคุณแม่
อ๋อ ตอนนี้มันก็ 150 135อะไรเงี้ย
ตอนนั้นที่ยังไม่เข้ามาที่ขึ้นเยอะๆอะ
แต่เดิมมัน
ตอนที่ขึ้นเยอะๆที่ว่า ตาจะมองไม่เห็นนะคะเบาหวานเท่าไหร่คะ
อะไรนะ 400ค่ะ
ที่ว่าเคย
อ่า
400 เนาะ
เมื่อวาน
ไม่เคย
400 ค่ะเลยขึ้นตา
ร้อย
อืม
แล้วตอนนี้สายตาเป็นยังไงบ้าง
ก็สายตาแจ่มขึ้นค่ะมองชัดขึ้น
ค่ะ
มองชัดขึ้นแต่ว่าไอ้ที่มันบวมอ่ะมันก็คงยังบวมอยู่แต่
ค่ะ
วันที่7ไปหาหมอดูว่ายุบลงไปหรือเปล่า
ค่ะค่ะ
แต่ว่าหมอบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะยุบลงไปอ่ะ
อืม
ก็เลยเดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งที่หมอจะดูในคอมให้
อ่า อ่า ค่ะ
ก็เลยแต่ว่าดูภายในของเราอะดู
ก็
ตามตัวเราก็ดีขึ้นนะคะตาแจ่มขึ้นมอง
ใช่ใช่
ก็ชัดขึ้น
ใช่ เพราะว่าคุณหมอเขาต้องเอาหลักวิชาการไง
ค่ะ
มันจะเป็นไปไม่ได้ที่ว่ามันจะยุบเนาะแล้วมันจะหายเนาะ
ค่ะเพราะมันบวม
แล้วน้ำตาลจะลดน่ะ ใช่มันเป็นไปไม่ได้เลยในความเป็นจริงนะคะ แต่พอเราเจอขอให้คุณรัชนีเชื่อมั่นในพลังงานที่เราขอให้เรารู้สึกนะ
ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกดีกับพลังไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกดีกับพลังไหม
ดีค่ะดีค่ะร่างกายรู้สึกแบบ
อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะเบาๆแบบที่แม่ครูว่า
จ้ะจ้ะเออคุณรัชนีตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
นะคะไม่ใช่ ปีนี้
ปี
อายุเหรอคะ
ค่ะอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อ๋อ73แล้วค่ะ
73เนาะอ่าค่ะค่ะค่ะ
ค่ะแต่เป็นมาตั้งแต่
โอเคค่ะ
เป็นเบาหวานมาตั้งแต่ปี2556อะค่ะ
แล้วมันก็ไม่เคยลงเลยใช่ไหมคะมันก็คือ
มันก็
ทรงๆคงลงลงขึ้นขึ้นเนาะอ่า
ลงลงขึ้นขึ้น ลงนิดนิดขึ้นขึ้นแต่ว่าตอนที่400นั่นน่ะ
อืม
ก็ไปหาหมอก็หมอก็รีบ ให้กินยาให้อะไรมันก็ลงไปหน่อยนึงแต่ตอนนี้ก็
อ่า
ค่อยๆลงมา
อ่าดีงามค่ะดีงามค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่าฮะเรื่องของน้ำตาลเนาะจ้าสาธุสาธุในบุญค่ะ
ค่ะค่ะ กราบขอบ ค่ะกราบขอบพระคุณน้อมท่านมาสเตอร์แล้วก็คุณเชิญนะคะแล้วก็
จ้า
แม่ครูเมื่อกี้เนี่ยใครเอ็มเอ็มใช่ไหมคะ
คุณเอ็มเอ็มคุณเอ็มอ่าใช่ใช่
กราบขอบพระคุณค่ะ
จ้าจ้ารีวิวเป็นบุญนะคะทุกคนขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะโน้มกุศลนะคะใครได้ฟังแล้วเนาะก็โน้มกุศลด้วยนะคะผู้รีวิวก็ได้กุศลด้วยคนที่แนะนำมาก็ได้กุศลด้วยนะคะร่วมๆกันนะคะกุศลใหญ่ในการที่เราเมตตารูปนามขันธ์ห้านี้เนาะ
ทุกคน
ขอบคุณตนเองค่ะจ้าสาธุสาธุในบุญค่ะตอนนี้74แล้วเนาะ74รหัสนะคะ2 ทุ่มเนาะ2 ทุ่ม 5 นาที
แม่ครูขออนุญาตให้พี่รัฐแชร์หน่อยนะคะเห็น
อ่ะ
พี่รัฐบอกว่า
เอาเลยเลย
อาการป่วยแล้วดีขึ้นหายขึ้นหลายโรคเลยค่ะ
เอาแชร์เลยแชร์
ให้พี่รัฐแชร์หน่อย
เอาแชร์เลยแชร์เลยแชร์เป็นบุญ
พี่รัฐแชร์หน่อยค่ะพี่รัฐ
แชร์เลยแชร์เลยยินดีค่ะ
MSR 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 ก็ก่อนที่จะได้รับพลังควอนตัมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันมีอาการซึ่ง ต้องไปหาหมอหมอนัด มันมีไขมันมันจะเป็นเบาหวาน แล้วก็จะเป็นความดัน
ค่ะ
เขาบอกว่าอย่ากินรสจัด
ค่ะ
อย่ากิน อะไรที่มันย่อยยาก
ค่ะ
แล้วโรคมันน้ำตาลมันจะขึ้น น้ำตาลความดันไขมันมันจะขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็แล้วก็ รักษา โรค กรดไหลย้อน คอระคายเคืองคอเป็นตุ่มไอ แล้วก็แสบหน้าอก
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนกินยาอยู่ตอนนี้ไม่กินแล้ว
ค่ะ
เลิกกินแล้วหยุดยากิน
อ่า
ได้มารับพลังงานควอนตัมแล้วก็ ครั้งหนึ่งเคยลื่นแล้วก็ลื่น 2-3 ครั้งตอนนั้นน้ำหนัก80
ค่ะ
เจ็บสะโพก
ค่ะ
ไปหาหมอ เอายามาทาหมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไร
ค่ะ
ก็มารับพลังงานตรงนี้ รับพลังงานควอนตัมนี้รู้สึกว่า
ค่ะ
ตรงสะโพกมันก็ไม่ปวดมันก็ไม่เจ็บ
อ่า ค่ะ
แล้วก็หัวเข่าที่เป็นข้อเสื่อม
อือฮึ
ทุกทีมันจะงอไม่ได้แล้วก็ปวด
ค่ะ
แล้วก็ดีขึ้นรับพลังงานตรงนี้แล้วก็ดีขึ้น
ค่ะ
ทุกอย่างดีขึ้นตามลำดับโดยไม่ต้องกินยา
อืม อ่า
แก้ปวดหรือว่ายาแก้อักเสบ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องทายาดีขึ้นทุกอย่าง
ค่ะ
ไซนัสก็หาย
อ่าหลายโรคอันเนี้ยคุ้มค่าแล้วเนาะ
แล้วก็กรดไหลย้อนจากกรดไหลย้อนก็หาย
ค่ะกดไหลย้อนก็หายอ่ะ
ทุกทีไอเจ็บเจ็บปอดเจ็บหน้าอกทะลุไปข้างหลังก็ดีขึ้น
ค่ะ
ระบบลำไส้ก็ดีขึ้นขับถ่าย
ค่ะ
ได้บ้างทุกครั้งจะไม่ถ่ายเลย
อ่าฮะฮะ
เป็นอาทิตย์ไม่ถ่ายเลยตอนนี้ก็อาทิตย์หนึ่งก็จะถ่าย2 ครั้งก็ดีขึ้นน้ำหนักก็ ลดลงมา3 โล
อ่าค่ะ
ทุกอย่างเริ่มพัฒนาการดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ อ่าอ่า
ก็ จะแชร์แค่นี้ค่ะแม่ครู
เยอะนะเนี่ยที่แชร์เนี่ยเยอะมากนะไม่ได้แค่นี้นะหลายโรคมากเลยนะ
เยอะเยอะแล้วก็ยังมีอีกอะแต่ว่าเอา
<laughs> โอเค โอ้เท่านี้ก็โอเคแล้วเนี่ย
ให้เพื่อน
อันนี้โอเคแล้วโอเคแล้ว
แชร์บ้าง
เออใช่ใช่เก็บไว้เก็บไว้เก็บ
ค่ะ MSR MSR
เดี๋ยวเราเก็บเดี๋ยวเก็บไว้แชร์พวกนี้ด้วยเนาะ
จ้ะ
โอเคโอเค
จ้ะแม่
โอเคสาธุในบุญน้อมกุศลค่ะน้อมกุศลค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสาธุสาธุ MSR MSR ค่ะ
ค่ะค่ะ ถ้าพูดเรื่องของยาเมื่อกี้เสริมวิธีเนาะมาสเตอร์ก็จะสอนว่าเปลี่ยนจากปฏิกิริยาทางเคมีนะคะมาเป็นพลังงานแห่งการรักษานะคะนะแก่งการซ่อมแซมร่างกายของเรานะคะ อีกสักคนไหมอีกสักคนไหมมีใครแชร์อีกสักคนไหม เอาแบบเด็ดๆเลยมีไหมมีไหมเป็นกำลังใจเพื่อนใหม่ตอนนี้มีห้องทดลองมาด้วยนะคะ